อ๋อ โอ้โหจังหวะนี้ครับรถแบกโลงครับแซงซุปเปอร์คาร์ไปแล้วโอ้โห โคตรแรงอ้าวเฮ้ยเบรกยังไงเบรกไม่อยู่ โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA 5 ครับผมเนรอนนายทำอะไรอะรอน <laughs> รอนมันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ถือปืนเนี่ยน่าจะยิงเป้าเนี่ยรอนเดี๋ยวเราจะยิงให้นายดูนะ น่ะเรียบร้อยไอ้รอนบอกเฮ้ยมึงยิงหนีกูหมดเลยอะ <laughs> เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปหาช่างอั๋นอีกเหมือนเดิมนะครับคราวที่แล้วนี้เราได้ทำการ อะไรนะให้ช่างอั๋นนะครับผม สร้างรถขึ้นมาโดยที่เป็นรถที่ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับนั่นก็คือรถพลังหนึ่งแรงหมูนั่นเองนะฮะแต่วันนี้นะครับจะพิเศษกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าเราจะให้ช่างอั๋นนะครับทำรถที่มันแบบว่าเจ๋งกว่าเดิมนะเอาเป็นรถพลังหนึ่งแรงคนดีไหม <laughs> หนึ่งแรงหนู เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับว่าช่างอั๋นเขาจะทำออกมาเป็นแนวไหนนะครับผมแหกโค้งแหกโค้ง เข้าโค้งดีๆหน่อยยกล้อโชว์ดิยกล้อได้ไหมเนี่ยคันนี้ยกไม่ได้เหรอ คันนี้ยกไม่ขึ้นครับไปเดี๋ยวเราไปหาช่างอั๋นกันเอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านช่างอั๋นกันแล้วนะครับผมมาถึงอู่ช่างอั๋นแล้ว วิฮู อยู่หรือเปล่าอ๋ออยู่ สวัสดีช่างอั๋น นี่เดี๋ยวจอดรถดีๆจอดรถดีๆ โอเค <laughs> เอ้ช่างอั๋นเป็นไงสบายดีไม่สบายดีอยู่แล้ว ว่าแต่แกน่ะมาทำอะไรไอ้เทเวอร์คราวที่แล้วฉันขับรถหนึ่งแรงหมูอ่ะ แต่ตอนนี้ฉันอยากได้รถที่มันเจ๋งกว่านั้นน่ะนายคิดว่านายจะทำได้หรือเปล่าว่าโจไอ้เทเวอร์นี่หรือคุยอยู่กับใครหรือไม่รู้จักอัวเหรอ ว่านี่ช่างอั๋นในตำนานนะเป็นช่างมา30 ปีแต่ตอนนี้กูอายุ25มุกเดิมๆยังจะเล่นอีกเหรอช่างอั๋นอ่ะโอเคมาจัดมาเลยช่างเอารถที่แบบเจ๋งที่สุดในตอนนี้เลยได้เลยไอ้เทรเวอร์เดี๋ยวตามไปที่หลังร้านหลังร้านอีกอะทำไมไม่เอามาหน้าร้านทำไมต้องเอาไปไว้หลังร้านล่ะอ้าวเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ไงงั้นรออยู่นี่แล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้อ่ะนี่มาละเรียบร้อยเฮ้ยช่างอั๋นผมต้องการรถไม่ใช่ต้องการโลงศพ เอ้าก็นี่ไงรถพลัง6แรงคนไม่รู้จักเหรอเทเวอร์ Coffin Dance นะ Coffin Dance นะรู้จักเปล่าเต้นแบกโลงอ่ะเต้นแบกโลงอ่ะโอ้โหช่างอั๋นนี่มาแหวกแนวมากเลยครับวันนี้นะฮะโอ้โห นี่คือรถจริงๆเหรอช่างมันคือรถจริงๆมันขับเคลื่อนด้วยพลัง6แรงคนไม่เชื่อนายลองขึ้นไปดูสิโหได้เลยช่าง ไหนเราลองขึ้นไปดูดิ ขึ้นได้ว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ <laughs> เฮ้ยทุกคน <laughs> เฮ้ย รถพลัง6แรงคนครับนี่คือ Coffin Dance อ๋อ Coffin Dance Car นะครับผมเฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวเฮ้ยช่างอั๋นโคตรเฟี้ยวเลย <laughs> <laughs> มันคือรถในมีมเต้นแบกโลงนั่นเองนะครับผม รถก็ไม่มีอะไรครับมีแค่โลงศพกับคน6คนนะครับที่กำลังเต้นอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยขอบคุณมากช่างอั๋น เฮ้ยโคตรเฟี้ยวขับดีๆแล้วกันเดี๋ยวอ้วไปทำธุระต่อก่อนโอ้ยขอบคุณมากเลยช่างอั๋นเอาละครับเดี๋ยวเราก็จะไปลองรถคันนี้กันนะครับผมนะรถแบกโลงกูจะตั้งชื่อว่าอะไรดีเนี่ยน่าจะชื่อว่ารถแบกโลงแหละนะเฟี้ยวฟ้าวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขับแบบนี้มันจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ครับเราจะต้องทำให้ตัวเองนั้นหายตัวได้ก่อนนะครับ invisibility ปุ๊บมาแล้วเราก็ค่อยขึ้นรถนะครับผม มันจะได้ดูเนียนๆนะฮะเป็นไงอ๋อ <laughs> เฮ้ย6คนนี้เต้นพร้อมกันด้วยครับ อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว ไหนๆไปดิ อ๋อ เฮ้ยเอาเรื่อง รถแบกโลงโคตรโหดโคตรโหด ไม่มีเสียงเครื่องยนต์แม้แต่ อ้าวอ้าวอ้าวนั่น <laughs> เกมเด้งกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับมามันกันต่อดีกว่านะครับผม ช่วงนี้เกมเด้งบ่อยอีกแล้วครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะแต่แบบ นะ มันเด้งทุกวันเลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับรถนะครับโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวแรงแรงจัดแรงจัด <laughs> โคตรแรงทุกคน นี่คือรถแบกโลงที่แรงโคตร คว่ำกันเลยทีเดียวอ้าวแล้วเดี๋ยวทำไมรถผมกลายเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็น mod นะครับผมเป็น mod แบบว่าเป็น BMX นะครับนี่เป็นไงรถแบกโลงซิ่งครับไปกันเลยยู <laughs> โดดนี่เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวรถผมไปนู่นแล้วทุกคนนี่เราต้องมา drag meet ครับรถแรงๆมันต้องมา drag meet ครับผมมาดูซิว่ารถแบกโรงของเรานะครับจะไปสู้คนอื่นไหวหรือเปล่านะครับผมนะนี่ เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวมาครับมาครับเดี๋ยวพร้อมลงทะเบียนครับเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเราจะไปสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผมค่าลงทะเบียน500นะฮะแหมช่างอั๋นนี่สุดยอดครับผมอยากได้รถอะไรนะครับช่างอั๋นจัดให้นะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปแข่งกับเขาเลยดีกว่านะครับนี่ไปแบบแข่งด้วยแข่งด้วยขอแข่งด้วย เปิดเลนพิเศษเลยแล้วกันนะครับผม มา ดูซิว่ารถแบกโรงนะครับของช่างอั๋นโมดิฟายนี่จะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผม เอาละครับพร้อม แล้วพร้อมแล้ว มาครับที่ถูกวันไป อ๋อ โอ้โหจังหวะนี้ครับรถแบกโลงครับแซงซุปเปอร์คาร์ไปแล้วโอ้โห โคตรแรงอ้าวเฮ้ยเบรกยังไงเบรกไม่อยู่ โอ้โหแรงเกินมนุษย์มนาจริงๆครับผม สุดยอดในความแรงอะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทับรถเก๋งนะครับผมเมื่อกี้มันเป็น BMX เนาะแล้วเวลาชนอะไรปุ๊บเนี่ยคนมันก็จะกระเด็นออกจากรถไงมันก็เลยจะค่อนข้างที่จะตายง่ายว่างั้นเถอะนะครับ นี่แต่คราวนี้ มาเป็นแบบรถเก๋งบ้างนะครับผมคันนี้ผมเอาทับ rocket อะไรสักอย่างหนึ่งอะไอที่รถที่มันเป็นยิงเนตัสได้อะเนี่ยมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ ยูฮูไปกันเลย <laughs> โคตรแรงโคตรแรง โอ้โหหมุนติ้วหมุนติ้ว มาครับจังหวะนี้ครับทุกคน พร้อม พร้อมเหิน ยูฮู <laughs> โคตรแรงครับและนี่ก็คือ รถพลัง6แรงคนนะครับ เป็นไงอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว เอาละครับเดี๋ยวเราลองนะครับเอารถพลัง6แรงคนหรือว่า Coffin Dance นะครับผม Coffin Dance Car นะครับมาลองเล่นแบบว่าด่านสตันดูบ้างครับผมมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับจังหวะนี้อ่ะเดี๋ยวผิดทาง <laughs> ผิดทางผิดทาง ต้องไปทางโน้น ยูฮูไปเลยพวก สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโยโยโย ยูฮู โอ้ my god โอ้ยเบรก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 เฮ้ยเลยเลยเลยหรือเปล่าเลยหรือเปล่าโอ้โหเกือบเลยครับ <laughs> เอาเดี๋ยว มาอะไรทางนี้เนี่ยเดี๋ยว ไปอีกทางนึงไปอีกทางนึง เราต้องไปอีกทางนึงนะครับผมไปครับ ยูฮู <laughs> ล่วงลงมาเลย เอาละครับจังหวะนี้ครับ มาดูครับผมรถแบกโลงเหินครับ ยูฮู เดี๋ยว ทั้งรถทั้งคน เฮ้ยรถผมไปนู่นแล้ว รถผมล่วงแล้วไปแล้ว โอ้โหไม่พังครับผม ไม่พังครับมันยังเข้าได้อยู่เปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวพลิกรถก่อนพลิกรถก่อน <laughs> พลิกรถก่อนพลิกรถก่อน เอาเฮ้ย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 เดี๋ยว เอาเฮ้ยเดี๋ยวรถเป็นไรรถเป็นไร <laughs> รถเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรถ เป็นไรครับ เดี๋ยวก่อนครับ โอ้โห รถเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมเหมือนรถมันจะบักนะครับเอาแล้วเอาชิบหายแล้ว <laughs> ผมจับไม่โดนรถอะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาเหินนะครับผม เอา เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นๆนี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเหินตรงนี้ครับ เป็น mini ramp นะครับผม mini ramp เอาไว้โดดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับโดดนะครับผมเข้าไปที่ยางเส้นนั้นนะครับแล้วก็ไปตกข้างหน้าตรงนู้นนะครับผมเอาละครับ 3 2 1 let's go ไปครับจังหวะนี้ครับ ติดในตัดไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันแรงเกินเดี๋ยวมันแรงเกินไป โอ้ my god my god เดี๋ยว จะตกทะเลแล้วเนี่ย ตกเปล่าไม่ตกไม่ตกลงอย่างสวยงาม
This don't make no fucking sense.
ลงอย่างสวยงามครับ โอ้แน่นอนมากโอเคครับทุกคนเมื่อกี้นี้ยังไม่สะใจพอนะครับเดี๋ยวเราจะมาโดดกันแบบโคตรพ่อโคตรแม่สูงกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมก็อยู่แบบว่า <laughs> รถผมวิ่งไม่ออกเดี๋ยวเราจะมาโดดกันแบบว่าสูงโคตรพ่อโคตรแม่สูงเลยนะครับนี่โอ้โหเป็นโคตรแหลมเลยครับที่โอ้โหโคตรสูงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่า รถแบกโลงของเรานะครับ มันจะเป็นยังไงครับถ้าเกิดว่าเราโดดในที่ที่สูงขนาดนี้นะครับผมไปครับ let's go ยูฮูโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้ถอยหลังเลยเหรอถอยหลังลงเลยเหรอไปครับ ได้แล้วได้แล้วครับจังหวะนี้ครับ ไปครับ let's go โอ้ยังตันแค่200กว่าเองอะ มันน่าจะได้แรงกว่านี้นะทุกคนแต่มันได้แค่นี้จริงๆครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวเราเตรียมเหินครับ ยูฮูอ้าว <laughs> โอ้ทำไมมันเฟลอย่างนี้ โอ้เฟลเลย เอาจริงๆนะครับทุกคนผมว่านะ มันยังไม่เฟี้ยวฟ้าวพอเว้ยทุกคนนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็น6พลังแรงคนใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนบ้างดีกว่า เปลี่ยนมาเป็นแบบว่าพลังแรงหนูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่าจะดีกว่านะครับเอาล่ะผมว่าเรามาสร้างรถใหม่กันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องรอแล้วช่างองช่างอั๋นเนี่ย เสียเวลานะครับอย่ามาตั้มนี่แหละสร้างเองเลยนะครับผมอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะ spawn นะครับผม Coffin นะครับ COFFIN Coffin นะครับแปลว่าโลงศพนะครับผมโลงศพก็มีให้เลือกอยู่ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด3แบบนะครับ รู้สึกว่าจะมีแบบผุด้วยนะครับแบบโลงศพเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะมีอะไรข้างในเปล่าวะ ไม่มีนะฮะถ้ามีนี่ผมว่าน่ากลัว มันน่ากลัวซะเหลือเกิน พี่อั๋นเวอร์ไปแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใช้โลงศพอันนี้แล้วกันนะครับอันเล็กนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้หนูนะครับเดี๋ยวผม spawn หนูมาก่อนหรือเอาพลังหนึ่งแรงแมว <laughs> ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเอาหนูดีกว่าไหม ชิมแปนซีก็มา หนึ่งพลังแรงนก <laughs> <laughs> เอางั้นเลย ผมว่าเอาทุกสรรพสัตว์เลยดีกว่ามั้งอย่างนั้นอะ เดี๋ยวมีอะไรมั่งหนึ่งพลังแรงปลาเอาไก่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยว ลดพลังแรงไก่เนี่ย เอาไก่มันสัก6ตัวนะครับผมนะนี่ ปัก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  เอาละครับทุกคนเราก็จะเปลี่ยนนะครับจากรถนะครับพลังหนึ่งเอ้ยพลังหนึ่งเหมือนกัน <laughs> พลัง6แรงคนนะครับนะรถแบกลงนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นรถแบบว่านี่เห็นไหมเป็นไง <laughs> เป็นรถพลัง6แรงไก่นะครับนะเป็นไก่แบกลงนะครับไม่ใช่คนแบกลงนะครับตอนนี้นะ <laughs> เอาละครับ 3 2 1 let's go อ๋อเลยอย่างซิ่งอย่างซิ่ง อ๋อเฟียวฟ้าวอย่างซิ่งครับจังหวะนี้ยิงในตัดไปทีนึงโอ้โหอย่างแรง <laughs> เฮ้ยโคตรเฟี้ยวโอ้โหไก่ ชนรถคนอื่นเขาแล้วเนี่ยเกือบตาย ไปครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โหไก่ซิ่งไก่ซิ่ง โอ้โห นี่มัน ไก่แบกโลงอ้าวไหนเกมแม่งเด้งอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะคือแบบ หัวร้อน กำลังแบบ กำลังเล่นมันๆคือแบบ หัวร้อนหัวร้อน เฮ้ย
3,000 ปีผ่านไป
เอาล่ะครับทุกคนครับรถพลัง6แรงคนแบกโลงเนี่ยมันยังไม่เฟี้ยวไปนะครับเดี๋ยวเราทำเป็นแบบว่าเครื่องบินบ้างนะครับเป็นเครื่องบินพลัง8แรงอีกา เป็นไงพลัง8แรงอีกากันเลยทีเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับพร้อมแล้วก็บินขึ้นเลย เย้ไปนะครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โห <laughs> 8พลังแรงอีกาครับ โอ้โหบินไปโคตรเร็ว โอ้โหอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว ไปครับบินไปยาวๆ โอ้โหเป็นไง <laughs> ยิงได้ด้วยครับผมโอ้โหยิง missile ได้ด้วยนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคนนะ <laughs> ไอ้อย่างเฟี้ยวเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องให้ผมเปิดดาวได้ไหม <laughs> ลองดิลองดิ เปิดดาวครับ เปิดดาวแบบเจอตำรวจอะไรอย่างงี้นี่ฮะ ว่าไงเพื่อนเอ้ยจะเรียกตำรวจว่าเพื่อนซะแล้วกู <laughs> อุ้ยโดนยิงเอานี่ไปกิน เฮ้ย มันไม่ล็อกเป้าให้ผมว่ะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าผมมาโดนล็อกเป้า ชิบหายแล้วเดี๋ยวงานเข้าครับงานเข้า <laughs> ผมว่าผมไปบุกค่ายทหารดีกว่า ไป โอ้ไม่แรงเลยอะรถเราอะเอ้ยเครื่องบินเราไม่แรงเลยอะ ตอนนี้เราก็กำลังบินนะครับผม บินไปที่ ค่ายทหารนะครับ ดูที่ผมจะโดนเล็งเป้ายิงตายก่อนหรือเปล่า <laughs> <laughs> ยิง ตุ้ม เย่ ยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกาอีกาล่วงอีกาล่วงอีกาล่วง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงมัน ยิงมันยิงมันโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาว่าเครื่องบินเครื่องบินเหรอเฮ้ยมันเป็นล็อกเป้าทหารเนี่ยผมอะ ยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไปมันเล็งอะไรผมไม่รู้ ผมพยายามจะเล็งไอ้นี่นะเนี่ย เนี่ย ไม่เล็งละไม่ล็อกเป้าละยิง อีกาผมตายแล้วทุกคนครับ ตอนนี้อีกาผมตายแล้วไม่รอดชีวิตแล้วอะ โอ้ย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 โดนสอยโดนสอยโดนสอย <laughs> โดนสอยล่วงเลย ยิง ผมพยายามที่จะ ยิงนะครับ บังคับยากมากเลยว่ะ ไม่ไหวอะ ไม่ไหวอะบังคับยากมาก เล็ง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 โอ้โหโอ้โห เรียบร้อย <laughs> โอ้ยเวียนหัวว่ะ อีกาตายแล้วบินไม่เป็นแล้ว <laughs> เรียบร้อย โอ้ไม่ ไม่ไหวแล้วอีกาหายหมดแล้ว อีกาเหลือตัวเดียวแล้วครับผมจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห ลงศพผมเหลืออีกาตัวเดียวนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ เครื่องบินพลัง6แรงเอ้ย8แรงอีกานะครับผมคราวนี้นี่แบกโลงซิ่งด้วยฉลามครับผมจังหวะนี้ครับไปเลยฉลามบุกมาแล้วยูฮู โอ้โหอย่างซิ่ง ยูฮูไปไงพาบินกันเลยทีเดียวนะครับผม คอนเซปต์เราวันนี้นะครับเนี่ยคอนเซปต์แบกโลงฮะ เอาฉลามมาแบกโลงกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ วันเดย์พี่ ยูฮูไอ้ดำน้ำหน่อยดำน้ำฉลามดำน้ำ นี่ดำน้ำ <laughs> อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวไปเลยฉลามลูกพ่อบินไปเลยลูกโอ้โหนี่มันฉลามพาบินครับผม โอ้โหฉลามพาบินนะครับโคตรซิ่งโคตรซิ่ง ยูฮู <laughs> ไม่รู้ทิศไม่รู้ทางเลยจังหวะนี้เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรวะเนี่ยเรือทหารครับผม ไปลูกพ่อ นำไปนู่นเลยลูก ไปเรือทหารดีกว่าลูกไปยาวไปมา ยูฮู เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือทหารกันนะครับผม นี่จังหวะนี้เดี๋ยวขอดีๆก่อนลูก ขอดีๆก่อนนะขอดีๆก่อนนะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ นี่เดี๋ยวเราจะออกตัวกันแบบ เครื่องบินรบนะครับผม ออกตัวกันตรงนี้เลยครับ 3 2 1 let's go ไปครับอ๋อ อ้าวเฮ้ยเลี้ยวทำไม <laughs> โอ้เรียบร้อยเลยฉลามตายเลยครับ